สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ปิ่นพาชมรถแทรกเตอร์อิเซกินะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด 54 แรงนะคะ NT 540 ค่ะ ตอนนี้หน้าร้านเรามีจอดหล่อๆรอคุณลูกค้าอยู่ 2 คันนะคะ รถจดทะเบียนปี 59 ทั้งคู่นะคะ คันแรกนะคะ ตัวนี้นะ อุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าแล้วก็ผานไถใหม่นะคะ ตัวนี้ อยู่ที่ราคา 468,000 บาทเท่านั้นนะคะ 468,000 นะคะ ตัวรถใบมีดกับผานไถใหม่ คันนี้ 400 กว่าชั่วโมงนะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวปิ่นพาดูชั่วโมงก่อนเนาะ ตัวนี้ทำงานอยู่ที่ นี่ค่ะ 414 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับคันแรกนะคะ รถสภาพสวยเลยค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ตัวแรก 410 ชั่วโมงนะคะ ส่วนคันที่ 2 ค่ะ NT 554 นะคะ 54 แรงม้า ปี 59 เช่นกันค่ะ ตัวนี้อุปกรณ์ มีใบมีดดันดีน่าด้านหลังเรากลับเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ 478,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องสวยๆ แน่นๆ เดิมๆ ค่ะ 478,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้ทำงานมาอยู่ที่ 513 ชั่วโมงนะคะ สำหรับ NT 554 54 แรงม้า 4 สูบนะคะ ตัวนี้นะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบนะคะ ท่านใดมองหาอยู่คันแรกนะคะ ตัวรถใบมีดดันดีน่าโรตารี่ใหม่ 478,000 คันที่ 2 ค่ะ ตัวรถใบมีดดันดีน่าผานไถใหม่ 468,000 นะคะ ชอบคันไหนสอบถามสั่งซื้อได้เลยหรือว่าต้องการอุปกรณ์เพิ่มเติมก็สอบถามได้เลยนะคะ ที่ 0810462640 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ